ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาตามต่อเจ้ร้านกาแฟนะครับผมงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ FC ครับหลุดนะฮะสำหรับแนวทางเจ๊นะครับแต่ก็ไปเข้าอาหารกลางวันนะครับก็มี FC จากทางไกลนะครับผมมาแก้บนนะครับไม่ใช่แนวทางตัวเลขอย่างเดียวนะครับ FC ครับผมอาจจะเป็นเรื่องดวงเอ่ยเรื่องสุขภาพเอ่ยมาแก้บนนะครับมาขอปู่นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับก็จะมาแก้บนในวันพรุ่งนี้นะครับวันพระนะฮะ ครับวันนี้เราก็จะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ๊นะครับว่าเจ๊มีต่องวดหรือยังนะครับเนาะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ FC ครับผมนะฮะหลุดก็คือหลุดนะครับผมไม่เข้าก็คือเข้าเนาะ FC เนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ๊ตุ๊กร้านกาแฟกันครับ
เดียว
อืม
เอาเป็นว่ามื้ออื่นนี่คนมาแก้บนหลาย
สวัสดีค่ะมื้ออื่นคนมาแก้บนหลายค่ะทางหัวหินทางจันทน์ทางลพบุรีนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ อาดมาไกล
จัง
มื้ออื่นเพิ่นบ่มานอนนี่บ่เจ๊
ทางหนองบัวลำพูมาเพิ่นยังมาทันฮอด
โอ้ครับผม
เพิ่นก็มานอนนี่ล่ะเพิ่นจองห้องกันยังว่ามันเต็มเบิดซุมนั่นได้อีเกิ้งเหลืองเลื่อนอยู่ตารางหั่นน่ะ
อืม เอ๊ะ
เต็มเพิ่นจองไว้เต็มเบิดแล้ว
เอาสันพ่อไอ้บ่สิได้นอนในศาลอีกบ่
ไปนอนในศาล
บ่มันบ่อยมันบ่เต็มห้องจังซั่นน่ะนะแต่ว่าหมายถึงห้องแอร์น่ะมันเต็มแล้้ว
โอ
อื
ค่ะ
เฮา
ม
ปานสิได้ไปนอนหน้าศาลอีก
มากางเต็นท์นอนได้
แม่นมื้อเจ้ามากางเต็นท์มื้อเจ้าบ่กางเต็นท์กับมุ้งข่อยก็มีให้นั่น
อืม
ก็พากันเอาไปนอนนำกระต๊อบนั่นน่ะ
อ๋อจ้ะ
เพิ่นบนผู้เพิ่นสร้างบายศรีเก้าชุดนั่นน่ะเพิ่นบน
ค่ะ
ครับ
ปาดเก้าสุด
อัน สุขภาพ
โอ
เรื่องหาหมอหาหยังนี่ล่ะ
้ ครับ
อืม
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งมาหยังนี่ล่ะ
ผมครับ
โอ
อ่า
อันที่
้
ได้เว้าไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาแต่ต่างประเทศปุลาบัดที่นี่เพิ่นเลยสิเดินทางกลับบัดที่นี่หมอเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นต้องอันนี้ก่อนเพราะว่าตรวจพบเนื้องอก
ครับ อ๋อ
เนื้อ เพิ่นก็เลยให้บนให้หยังปู่ให้ว่าจังใดก็อย่าให้นั่นเถาะ
อืม
โอ
ให้มั้นผ่านไปด้วยดีให้หนักกายเป็นเบาอย่าให้เป็นมะเร็งอย่าให้เป็นหยังนั่นล่ะ
อ๋อ
อือๆ
ไปคิดออกอยู่โรงพยาบาลพุ่นพะนะ
โอ้ไปขึ้น
โทรมาให้เว้าให้นั่นนะก็เลยพ่อเว้าได้แล้วก็เลย
ค่ะ
อืม
พ่อผลออกมาก็เลยนั่นล่ะเพิ่นก็เลย
ดี
<laughs> โอ้ผู้โทรมาอั่นสุดก่อนบ่เจ๊อ๋อ
ได้ แม่นชุดที่เจ้าอยู่พอดีนั่นล่ะนั่นล่ะ
อื ม
อืม
แล้วของใดกูบ่ทันเฮ็ดหยังจักอย่างค่าคน
ครับ
นั่นดิ
อืม
พูดน่ะกูเอาเข้ามาในนี่แล้วมันฮ้อนหลายมึงเข้าไปสับโลดไก่ก็ได้ตัดเครื่องตัดเครื่อง
เออ
ก็
สิเฮ็ดแนวให้ไว้ให้คนกินมื้อแลงกลับไว้ถ้าใส่
คือ ครับ
อืม
บาตรมื้ออื่นเช้า
ค่ะไปใส่
อ๋อครับ
จ้า
บาตร
ครับอืม
มันฮ้อนหลายเลยพากันนั่งอรอแอแลบ่มีไผเฮ็ดหยังจักคนมันฮ้อนเกินไป
คือเขาขอเรื่องสุขภาพนะครับผมอืม ครับ
แม่นอีหลี
ค่ะ
เจ๊ว่าฝันต่องวดเนี่ยบ่ค่ะ
กะ โอ้ยข่อยบ่ฝันหยัง
อืม
บ่ฝันหยังตั้งแต่งวดก่อนนี่ก็ยังว่าข่อยก็ยังว่าข่อยบ่ฝันอีหยัง
จ๊ะเอ๋ใครมานั่นน่ะใครมานั่นน่ะโอ้
ปิดประตูให้ยายก่อนลูกแอร์ออกเร็วๆปิดประตูก่อนแล้วค่อยออกมามาหาตาไหวไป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 
มาแล้ ว จ๊ะเอ๋
ครับก็คือว่ามี
สวัสดีครับตาไหวก่อน
จ๊ะเอ
FC มา
๋คิดถึงจังเลย
ไปใคร
บนนะครับ FC ครับผมมาบนแล้วก็เ
ค่ะ
มา
รื่องสุขภาพนะฮะ
เอาเลย
แล้วก็จะมา
จ้าเพิ่
แต่เลขบ่
แก้นะครับ
นบนงาน
ถูก
ครับบนงาน
เพิ่นบนงานนั่นล่ะเพราะว่าผู้เพิ่นบนน่ะอีกผู้หนึ่งนั่นเพิ่นบ่ได้ซื้อเลขเพิ่นซื้อเลขบ่เป็น
ครับ ครับ อ
อ๋อ
ค่ะเพิ่นบนค้าบนขาย
ืม
อืม
ค่ะ
จ้า
ไม่ใช่เรื่องเลขอย่างเดียว
ก็บ่แม่นเรื่องเลขค่ะแต่ผู้มามื้อวานนี่มาแต่หนองบัวลำพูนั่นเลขล้วนๆล่ะค่ะ
ได้ ครับผม โอ้
อ๋อ
มันได้เบิดสุอันสุแนวเลยสามตัวหน้าสามตัวหลัง
<laughs>
ตัวฮอดฟ้อนเพิ่นเนาะ
นั่นล่ะค่ะ
บุญเพิ่นเนี่ยเนาะบุญอีหลีเด้
อืม
แล้วก็ได้กับข้าวพากันได้กับข้าวเอ็ดเอ็ดนั่นน่ะ
อืม โอ
เพราะว่าหยังก็เลขง่ายก็ไปธนาคารอยู่คือเก่า
้ <laughs>
มันบ่เขารัฐบาลไทยเนาะ
แม่น
เออ
ยามมื้อแลงมากะของคืนวันที่2นั่นก็
อืม ครับ
เป็นไงล่ะ
683
โอ
อื้ ม
08เห็นว่าอันว่องๆอยู่นี่ที่ข่อยว่าพอไหวเจ้าเห็นเป็นหยังนั่น
เออ เออ เออเจว่า
ครับ
ทั้ง08ทั้ง 80 เออ
มันลอยขึ้นมานะ ให้เจเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
แต่ข่อยว่าอยู่ในศูนย์นั่นมันบ่แม่นเลขศูนย์มันแม่นเลข6กับเลข3นำนั่นก็ออกเห็นบ่
อืม เอา
683นั่น
โอ
ผม
พากันถือ
้
ก็ยังว่าแปดมาเป็นหก
มันมาออกรายวัน
ออกรายวัน
โอ
อืม
บ่ออ้กของไง
ออกอยู่ 2มื้อแล้ว8008นั่น
ครับ
เออ
ครับ
ออกอยู่จักว่าจักรอบอัน8338นั่นก็ออกอยู่ว่าซั่น
อืมคนน่ะคนมีโชคนะอืม
อืม มันอยู่ที่ดวงด้วยนะเจ๊เนาะ
ที่จริงนะแม่นมันอยู่ที่ดวง
ครับ ครับผม
หมู่เข้าเจ้ามาจุดธูปนั่นจังซุ่มมานั่นก็คือมือจุดมือขอนั่น
อืม ครับ
เอาล่างไหมลูกล่างน้ำ
อืม
ล่างน้ำเออ ตัวน้องมันน่ะซับครึ่ง
อืม
บัดที่นี่ก็เลยพากันจุดธูป
ครับ
อืม
เขาเจ้าก็เลยถามมาแม่นเลขหยังล่ะเจ้ว่ากันแบบนี้ครับ เจ้าว่าได้ทายกี่ใบอยู่บ่106คันว่าสั้นก็709แหละเลขหนึ่งบ่เป็นเลข7เลข6บ่เป็นเลข9ว่าซั่น ก็พากันถือกยามมื้อแลงซั่นตัวมันออก
โอ้อันทูบอันเป็นวง
907ทั้งออกทั้ง109ออกทั้งตัวกันออกทั้งตัวบ่กัน
อื มได้ทายอยู่ทายอยู่
นั่นละบัดที่นี่ก็เลยพ่อเลขใหญ่ออกมาก็พากันเสยตุยซั่นตัวเพราะว่า
อืม
เออ
มันออกไปแล้วแหม
โอ
อืม
เจ๊
้
จุดธูปไหว้เพิ่นซุมื้อบ่เห็นบ่น่ะเก้าเก้าเก้า
หมู่ข่อยได้907พุ่นตัวแม่เลขอัน
เออ
อืม
ครับ
รายวัน
แต่มันเป็นรายวัน
อันที่ส่งให้คนในไลน์นั่นเขาส่งอยู่ในไลน์เขาย่อมรู้
อ๋อ
มันเป็นรายวันของวันที่30
ครับ ก็เลยไม่ตาม
อืม
907ก็คือมันออกแล้ว 109ก็อ้อก907ก็ออกก็
โอ
อ๋อ
พากันเสยตัวบัดนี้
โอ้ครับ
ก็บ่ตามแล้วเลขใหญ่เพิ่นก็มันเพิ่นก็แกนแห้งอันอีหยัง35 38เพิ่นนั่น
เออ
เออ
<laughs>
จังบ่ได้ซื้อจักสลึงเขาอั้นเบิด
มาย้อนหลังบ่
เออ
ครับ
เจ๊ว่าสิย้อนหลังบ่38 35ย้อนรอยบ่
เว้าซะไปแล้วจังซี่ล่ะมื้อคืนออกฮอดตอง 3อัน
มา
อืม
ข่อยมัก3คักๆมื้อคืนออกตอง3พุ่นเด้
ค่ะ
อืม
อืม23
ส่งให้อยู่พอไหวว่ายังตัวใดบ่ทันออกยัง357เด้แม่นบ่ ยัง
631
เออยัง35ยัง35 37เออ36
เออเออ
631
เออ
ค่ะ
เอาไปผมต้องมีแต่631กับ 33
เจ้าของก็บ่ตัดเอาติอัน2ตัว57นั่นน่ะนะ
โอ้แล้ว
ครับ
อืม
33ก็บ่
อืมว่ามันบ่งามเลยบ่เอาแต่ว่าผัดเจ้าของผัดซื้อซั่นล่ะมันเป็นแนวนี้ล่ะเออ
เออ เออ
ส่วนมากจะไป
อืม
รายวันนะครับ
เออ
ไปรายวันเป็น
เนาะไปราย
เจ้าของบัตร
คาบข้าว
วันนะฮะ
ซื้อว่าบอกหมู่
ไปตอนเย็นไป
ครับผม
บ่บอก
อืม
มันบ่งามแหมบูเจ้าสิกล้าบอกคนอยู่
อืม
เอ้า
บ่ตองสาม
มื้อนี้สิเป็นกับข้าวไรวันบ่ค่ะก่อน
อืม
กะมื้อนี้มื้ออื่นจังเอาเถอะเนาะเลขต่องวดเนาะ
ครับผม
ครับอืม
เลขใหญ่จังว่ามื้อนี้สิขอกับเขาวรายวันให้เนาะ
อืม ครับ
ครับ
ให้
ผม
ครับ
แต้มเอาให้ผู้เพิ่นถาเพราะว่ามื้อนี้กะ ซุ่มเพิ่นขอมาก็ได้ส่งให้แต่ทะเบียนรถ
โอ้
ทะเบียนรถซุ่มมาก็จะมาออกคักแน่แต่ออกค่าน้อยก็ได้ออ
โอ้
เออ
กรายวันก็ได้
เออ
เอามื้อนี้ก็เอาทะเบียนรถไปหยังล่ะเจ๊
เออ
ก็เอาทะเบียนรถกับทะเบียนรถเท่าแม่นั่นก็ตองหนึ่งแล้วมื้อนี้3111ติแม่
เออ
ห่วยมือเรามาก็ออก
แม่นบ่
ที่จริงเลขง่ายออก ทะเบียนรถเล่าเด้
เออเออเออ
จังซี่บ่
ออกทั้งรายวันบ่ทั้งหยังแมนแล้วก็ขั้นหนึ่งนั่น
อ้อ
อีหยังก็ละ
เออ
3180อีกขั้นหนึ่งนั่น
ผมมีรถหลายคันตัวนี้
3180
มีสามขั้นมามือนี่
อืม
อืม
มันอันเดียวกันเบิด
อ๋อ
ครับผม
อีกขั้นหนึ่ง2078เพิ่นเมื่อแล้วนี่ขั้นเอา
สอง
น้ำเอา
อ๋อ
อันมูนี่มานี่
โอ้โห
อืม
อันนี้รายวันเด้อค่ะเด้อมันหลายรอบมันเป็นเลขตัวเดียวกันตัวโบเขาเลยบอกให้เขียนซื่อๆ
ตัวใดก็ค่ะตัวสุดท้าย
2078ให้ว่ามันมีเลข08มีเลข11มีเลข31นั่น
อืม อืม เออ
รายวัน
น่ะกันตีออกมาดีๆนั่น
เออ เออแม่นอีหลีอ่ะ
ค่ะ
อืม
รายวันเนาะ
อืม
ค่ะ FC เพิ่นก็ส่วนมากถูกรายวันบ่ค่ะ
เจ้าเคยเห็นคนถือเลขสามตัวมือเดียวสามเทียบ่
อ
ตัดเลนเอาอืยู่ในนี้
ม
เอากัน109
ครับ
อืม เออ
907แล้วก็มา176ทะเบียนรถยายบัวบานที่เจ้าอัดคลิปเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถ
ผม
176นั่นน่ะมันก็ออก
เออ
อืม
ตรงๆสามตัวเลยนั่น
อืม
เอา FC ครับ บัตร
อันนี้คือทะเบียนรถซุ่มที่มามือนี้เด้อค่ะเด้อนี่มาขั้นแรกจังขั้นนี้เพิ่นบ่ได้มาเทื่อแรกแต่เพิ่นเปลี่ยนรถมา
ครับผม
อ๋อ
ครับ
เพิ่นเอารถมาเปลี่ยนชื่อคักๆแน่ๆนี่
เอารถมาเปลี่ยนชื่อ
3111เนี่ยนะครับ
แม่น
อืม
ขั้นก่อนนี่เพิ่นเอามาอีหยังเกาะ
2190
2190งวด
อืม
ขั้นก่อนนี่เพิ่นเอามาเพิ่นเลยเปลี่ยนขั้นมาบาทนี่
อืม
เปลี่ยนคันมาเอาเป็น311มาบัดนี้
แม่นเพิ่นเลยเอาขั้นนี้มา
เพิ่นว่าสิออกตัวนี้แล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะเพิ่นพากัน
อืม
จัดไปแล้วนี่
ครับ
นั่งสลอเซเลียอยู่นั่น
โอ้จัดไปแล้ว
ถ้าฟังเสียง
<laughs>
ใช่
กับผู้ใดอยากมาท่านใส่บาตรเนาะค่ะทางแม่ผู้บ้านไผ่เพิ่นก็สิออกเดินทางตี 3 มื้ออื่น
ครับอืม
ครับผม
ทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็สิมาแต่ตี 3ทาง
อืม
อืม
หัวหินก็สิฮอดห้าวแจ้ง
โอ้มาฮอดแจ้งก็
มาฮอดแจ้งแต่ว่าทางลพบุรีทางจันทน์สิฮอดค่ำอยู่เพราะว่าเพิ่นออกเดินทางแต่ยามมื้อเช้าแล้วสิฮอดค่ำนี่ล่ะ
ครับผม
อืม มื้อนี้คนเข้าหลายใช่ไหมคนรถหลายใช่ไหมมื้อนี้
ค่ะเพิ่น
คนเดินทางหลายอืม อ่า
รู้ว่าเฮาไหว้วันพระเพิ่นก็เลย
ครับ
ครับผม
มาให้มันทันเพิ่นก็เกี่ยวมาใส่ให้มันทันทั้งนั้นที่เพิ่นยากธุระคักปะปังอีหยังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าสัจจะเพิ่นได้ให้ปู่ไว้
อืม
ครับอืม
สัจจะได้บอกไว้แล้วว่า สิมาไหว้สิมาถวายมื้อนั่นเพิ่นก็เลยต้องได้มา
ครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊นะฮะเจ้ร้านกาแฟนะครับผมวันนี้มีอาหารกลางวันนะครับฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมรัฐบาลคือพรุ่งนี้เจ๊จะต่องวดให้นะครับผมเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ